ครับ
ผลงานวันนี้ครับชนะ สามศูนย์ เลย
ครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับนักกีฬาทุกคนที่ลงทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็เราทำได้ตามเป้าหมายคือนัดแรกเราเก็บชัยชนะได้ก่อนแล้วก็ เอ่อเป็นชัยชนะที่เราเอ่ออยากได้อยู่แล้วแล้วก็ เราพยายามทำให้ได้แล้วก็น้องๆทุกคนก็ช่วยกันวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้ง ทุกคนที่ลงไปทำหน้าที่ครับ ครับ
หลังจากนี้จะมีแมตช์กับซาอุสิงคโปร์
ครับ
มันจะยากขึ้นง่ายขึ้นหรือมองยังไงครับ
ก็ก็จริงๆก็ก็ยังไม่ได้ง่ายทั้งหมดนะครับเราเก็บชัยชนะในนัดแรกได้ก็จริงแต่ที่แมตช์ที่สองที่สามก็ยังต้องต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปดูเขาเล่นนิดหนึ่งเพราะเรายังไม่เห็นเขาเล่นในในการแข่งขันเท่าไหร่ซึ่งเรามีโอกาสพรุ่งนี้เราพักหนึ่งวันแล้วก็ได้ไปดูแมตช์ที่เขายังแข่งไม่จบวันนี้ก็คงจะได้ไปศึกษาดูคู่ต่อสู้นิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างทั้งสองทีมครับ
เอ่อ สภาพอากาศนี่เป็นไงครับมันมีทั้งฝน
ก็จริงๆสภาพอากาศมันใช่ครับก็ก็ก็ค่อนข้างจะนั่นนิดนึงเมื่อกี้ก็ได้กำชับน้องๆไปในในที่ประชุมว่าเราเองก็ต้องพยายามรักษาสภาพร่างกายเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะว่าบางทีมันมีในเรื่องของแดดในช่วงกลางวันช่วงร้อนเนี่ยก็มีหรือบางวันเนี่ยฝนตกก็อากาศเย็นลงนะครับก็ก็ทำให้ร่างกายมันมันต้องปรับนิดนึงบางทีมันร้อนมันจะเย็นแล้วก็อยู่สนามทั้งวันเงี้ยบางทีเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ก็ต้องพยายามกำชับพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในทีมก็ช่วยกันดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพราะเรายังมีภารกิจที่ที่ต้องอยู่อีกหนึ่งอีกนิดนึงยังไม่จบนะครับ ครับครับ
กัปตันทีมไม่ค่อย